มาสั่งหลายดอกหาจะกำขาพันแดนแดนก็พินลมเป็นลินดอกเทิงดินเงินก็มาสั่งลมแต่นอดันดับก็มาสั่งเชียงสดมาเกียงเกียงเป่าเงาไว้เอามาซอยมาสุกขันดอกถุงพะมอยซอยดังเดเทลงถุงเป่าหอดบ่มีบ่เบาเขาเงินกันหา ไปนาไปหาสามาสุขไม่ได้ดินไม่ได้ลูกไม่ได้สุขของตาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สิงห์ศรีสะเกษนะครับ โอ้ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยฮะ กลับดึกทุกวันเลยไม่มีเวลา คุยกับเพื่อนๆเลย เออ ทำงานทำงานครับ ทำงานครับช่วงนี้ ก็ โอ้หลายเป็นเดือนฮะ เป็นเดือนฮะ แต่ก็กลับมาก็ลงคลิปให้เพื่อนๆตลอดนะครับ ลงคลิป ทำคลิปให้เพื่อนๆตลอดอะ แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาได้นั่งคุยนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆนะ เช่นเคยฮะ กด ไลค์ กด ซับสไครบ์ นะฮะ กดติดตาม กดกระดิ่งนั่นแหละครับ เป็นกำลังใจให้สิงห์ศรีสะเกษหน่อย <laughs> ก็วันนี้หยุดนะ วันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ออกล่าฮะ วันนี้ไม่ได้ทำงานฮะ ก็ปกติก็จะออก ก็คือมีเพื่อนๆเนี่ยฮะ ส่งรูปพระมาแล้วก็ออกรับเช่าพระ รับเช่าพระแล้วก็ให้เช่านะฮะเพื่อนๆ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ ถ้าชอบนะครับ ที่ผมทำคลิปมาก็ เข้าไปที่ ไลน์นะฮะ เดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เข้าไปที่ ไลน์ฮะ เข้าไปที่ ไลน์ได้เลยฮะ เดี๋ยวผม หรือจะให้เช่านะฮะ ก็ส่งรูปพระมาครับ ก็ถ้าผม สนใจหรือว่าชอบนะฮะ เดี๋ยวผมโทรหา ทิ้ง ทิ้งเบอร์ไว้ด้วย ทิ้งเบอร์ไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ลงราคาไว้ให้ผมด้วย ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะฮะ ที่ รับชมนะฮะ ก็ติเตียนกันได้ฮะ ผมก็ ชอบฮะ ชอบ ชอบ ผมก็จะไม่ ไม่ได้ดูตำหนิอะไรนะฮะ ผมจะดูลักษณะว่าสวย สมบูรณ์แบบ แล้วก็ ดูประวัติ ของพระองค์นั้นๆนะฮะ ของพระเครื่องนะ พระเครื่อง พระเกจิ นะฮะ ผม ผมบอกตรงๆนะ ผมไม่ใช่เซียนนะฮะ แต่ผมชอบพระเครื่องมาก รักพระเครื่องมาก แล้วก็ เช่าแล้วก็เก็บสะสมไว้ ก็มีทั้ง เพื่อนๆชอบไม่ชอบนะฮะ ติชมได้ฮะ ไม่ ไม่ว่ากันฮะ ครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ ฝากเพื่อนๆ นี่ฮะก็มีพระที่องค์ไหนที่เก่าๆนะฮะก็จะมา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ ชมฮะ นี่ก็เป็นเป็นหลวงปู่นะฮะ หลวงปู่หมุน ซึ่งท่านเป็นพระเกจิชื่อดังนะฮะบ้านผมเองนะฮะ ศรีสะเกษฮะบ้านจานฮะ เหรียญนี้ผมก็ได้มานานแล้วฮะนานมากแล้วนะฮะนานละก็เลยเพิ่งเจอฮะเพิ่งเจอได้ผมเคยทำคลิปไปทีหนึ่งเนี่ยเพิ่งเจอได้เดือนนึง ก็เลยทำคลิปลงไปแต่คลิปนั้นผม น่าจะหายไปแล้วฮะ โดนลบไปแล้วฮะผมเป็นคนลบเองฮะ นะฮะนี่เป็นเป็นด้านหลังท่านนะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหล่อนะฮะเป็นเหรียญหล่อ เป็นเหรียญหล่อเหล็กน้ำพีนะฮะ นะฮะเหรียญหล่อเหล็กน้ำพีนะครับ นะฮะ เหรียญนี้ก็สวยๆนะฮะ ยังไม่ได้ผ่านการใช้นะก็เก็บไว้ในหิ้งฮะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนนะฮะวัดบ้านจานศรีสะเกษฮะบ้านผมเองครับ นะฮะ ท่านนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะคนเคารพนับถือท่านมาก ไม่ วาจาท่านนี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ท่านเป็นคณาจารย์ที่ มี เคร่งครัดต่อพระพุทธศาสนานะครับเคร่งครัดต่อพระพุทธศาสนา ที่ระลึกรศ สองหนึ่งแปดนะฮะหลวงปู่หมุน นี่เป็นเหรียญเหรียญเป็นเหรียญหล่อนะฮะเหรียญหล่อ ชอบก็ได้เลยนะครับเพื่อนๆฮะทักมาได้เลยฮะ ไม่ไม่ใช่ทักมาเข้าไปที่ไลน์ฮะเข้าไปที่ไลน์เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ฮะ แอดไลน์ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ฮะเข้าไปที่เบอร์ฮะจะจะ เข้าไปที่ไลน์ผมนะฮะ ง่ายๆนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะสวยงามฮะสมบูรณ์แบบทุกอย่างครับ เหรียญท่านหลวงปู่หมุนพระอาจารย์ปู่หมุนนี่หลวงปู่หมุนเนี่ย มีที่ นิยมเยอะมากนะฮะ เหรียญท่านแทบทุกรุ่นนะฮะถ้าเป็นถ้าเป็นของแท้นะถ้าเป็นสร้างจาก ช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะฮะก็จะนิยมหมดนะฮะ เหรียญนี้ก็ราคาหลักแสนนะฮะเป็นแสนนะฮะเหรียญ หมื่นปลายๆแหละนะฮะหมื่นปลายๆถ้าถ้าเป็นเหรียญที่ ที่ผ่านการใช้แล้วหรือว่ายังไม่ยังไม่สวยงามนะ แต่เหรียญนี้สวยงามนะครับสวยงามมากนะ นะครับคมชัดทุกอย่างฮะเป็นเหรียญหล่อ ทุกอย่างยังคมชัดหมดนะฮะ เป็นรูป หลวงปู่นะฮะเต็มองค์นะฮะนั่งขัดสมาธิ นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะ ใช้ไฟฮะอันนี้ผมไม่ได้ใช้ไฟนะครับ แป๊บหนึ่งฮะ ก็จะเห็นแบบ ชัดชัด สี ของเหรียญนะฮะชัดขึ้นนะ มันจะมีมันจะมีสองรุ่นฮะ มีไม่ใช่โทษทีมีมีสองเนื้อสองรุ่นนั่นแหละ มีเนื้อทองทิพย์ แล้วก็เนื้อเหล็กน้ำพีนะฮะ ส่วนที่ผมถืออยู่นี่ผม ผมไม่แน่ใจนะฮะเมื่อกี้ผมพูดว่าเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะแต่พอ ส่องไฟมันจะเหมือนเนื้อทองทิพย์นะฮะ ใครใคร รู้จักนะฮะก็ติเตือนได้ฮะ บอกกล่าวได้ฮะบอกกล่าวกันได้ฮะ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ครับ ก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆฮะที่ที่ติดตามนะฮะกดติดตามกดไลค์ ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะกดติดตามและกดไลค์ด้วยฮะขอบคุณมากๆเลยครับเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะสิงห์ศรีสะเกษ ก็ก่อนจบคลิปนะฮะก็ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะ อย่าเจ็บอย่าจนฮะดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ